เมื่อวันอาทิตย์ที่ 3 ธันวาคมที่ผ่านมา
ตังธัมมังอภิปูชยามิ
วัดพระธรรมกายจังหวัดปทุมธานี ได้จัดพิธีบูชาข้าวพระ
ซึ่งข้าพระเจ้า
โดยภาคเช้าพระภาวนาธรรมวิเทศ
อาจโยโน
ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกาย
และสมเด็จ
ท่านประธานสงฆ์
กายทวาร
นำคณะสงฆ์และผู้มีบุญทุกท่านสวดมนต์
ให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใสภาชนะ
และปฏิบัติธรรม ตามเสียงนำนั่งสมาธิของหลวงพ่อธัมมชโย
รอง
เพื่อกลั่นกายใจให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใส
เหนือ ที่ลูกผู้มีบุญทุกคนพึงต้องให้
เหมาะสมที่จะเป็นภาชนะรองรับบุญใหญ่
ความเอาใจใส่ นะ
ก่อนที่จะประกอบพิธีบูชาข้าวพระ
ธรรม รัตนะพระพุทธเจ้ารวมใจ
โดยมีการจัดเตรียมภัตตาหารหวานคาวอันประณีต
ธรรม
และผลไม้นานาพันธุ์
รัตนะนี้ภิกขุสังฆัสสะ
มาจัดเรียงอย่างสวยงาม
ภิกขุ
เพื่อน้อมถวายเป็นพุทธบูชา แด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
จากนั้นผู้แทนคณะเจ้าภาพได้นำกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน ส่วนภาคบ่ายเป็นพิธีทอดผ้าป่าต้นสมบัติจักรพรรดิครั้งที่ 11 ประจำปีพุทธศักราช 2566 เพื่อเผยแผ่วิชาธรรมกายไปทั่วโลก โดยได้รับความเมตตาจากหลวงพ่อทัตตาชีโวเป็นประธานสงฆ์ พิธีกรรมเริ่มด้วยริ้วขบวนอัญเชิญผ้าป่าของคณะเจ้าภาพ ผู้มีบุญ พร้อมด้วยคณะประธานผ้าป่าเข้าสู่ศูนย์กลางพิธี ซึ่งครั้งนี้เป็นอีกหนึ่งวันประวัติศาสตร์อันงดงามที่ได้ปรากฏเหตุการณ์แห่งความปลื้มปิติ ที่คณะเจ้าภาพผู้มีบุญเป็นจำนวนมาก ได้มาร่วมกันสร้างบุญใหญ่ โดยภาพของริ้วขบวนเป็นไปด้วยความเป็นระเบียบและงดงาม เคลื่อนเข้าสู่ศูนย์กลางพิธี ท่ามกลางเสียงสาธุการของสาธุชนที่มาร่วมงานบุญในครั้งนี้
อยู่ในกลางองค์กลางกระจ่าง
หลังจากนั้นทุกท่านได้ปฏิบัติธรรมร่วมกัน
เหมือนนึกถึงภาพที่ หรือองค์พระ
เพื่อเตรียมกายวาจาใจให้ใสสะอาดบริสุทธิ์ไว้ที่ศูนย์กลางกายฐานที่
อุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง
7 ตามเสียงเทปนำนั่งสมาธิของหลวงพ่อธัมมชโย
พระมงคลเทพมุนี สด
ตลอดกาลนานเทอญ
ก่อนที่กัลยาณมิตรอธิราชพันธเสนและกัลยาณมิตรดร.
ท่าน มีนามอันเกิด
อนัญญาพันธเสน
ทรงสละพระราช
ผู้แทนลูกหลานพระเดชพระคุณหลวงปู่พระมงคลเทพมุนี
สัสสามิกัง ฟังสอน
สดจันทสโรพระผู้ปราบมาร
อันมี
และลูกหลานคุณยายอาจารย์
แก่ข้าพเจ้า ในการ
มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง
สา
จะได้นำกล่าวคำถวายผ้าป่าต้นสมบัติจักรพรรดิด้วยความปลาบปลื้มปิติในบุญ
ตานังอุปกัปปติ ปัจจาย โน
ส่วนคณะสงฆ์นำโดยหลวงพ่อทัตตาชีโว
จัตตา โร ธรรมุ
ก็ได้พิจารณาผ้าป่า พร้อมกันนี้คณะเจ้าภาพและสาธุชนผู้มีบุญ ก็ได้น้อมถวายปัจจัยบูชาธรรม เพื่อเป็นค่าใช้จ่ายภายในวัด ด้วยความปลาบปลื้มปิติในบุญกันทุกคน ก่อนที่หลวงพ่อทัตตาชีโว
เอาวิชาธรรมกายกลับมาได้อีกทีหนึ่ง
ท่านประธานสงฆ์ จะได้เมตตากล่าวให้โอวาทอันทรงคุณค่าด้วยค่ะ
แล้วก็สั่งนักสั่งหนา ว่า
ให้คุณยาย
การได้มาทอดพระป่าในวันนี้เป็นวันที่ปลาบปลื้มใจอย่างยิ่งค่ะ วันนี้ถือเป็นบุญใหญ่อีกบุญหนึ่งเลยนะคะ เพราะว่าปัจจัยที่เราได้ร่วมบุญมาเนี่ยจะไปเป็นกำลัง สำคัญในการพัฒนาศูนย์ต่างๆที่อยู่ใน ต่างประเทศและในประเทศทั่วทั้งโลกเลยค่ะ ด้วยความที่รู้สึก ปลื้มปิติกับการสร้างบุญบารมีของพระอาจารย์ที่อยู่ในศูนย์สาขาต่างๆนะคะ เพราะท่านได้ทุ่มเททั้งแรงกายแรงใจสติปัญญาทุกอย่าง เพื่อพัฒนาศูนย์ทุกๆศูนย์ ให้เป็นที่พึ่งของประชาชนทั่วไปได้มาประพฤติปฏิบัติธรรม ให้เขาได้เข้าถึงสันติสุขภายใน ถึงแม้ว่าในปัจจุบันนะคะ เศรษฐกิจต่างๆก็ค่อนข้างลำบาก เงินทองค่อนข้างหายาก แต่เราทุกคนก็ได้ทุ่มเท อย่างเต็มที่ในการทอดพระป่าครั้งนี้ เพราะเราเห็นความสำคัญก็เหมือนกับการได้สนับสนุนให้ท่านได้ทำงานได้อย่างราบรื่น สมความปรารถนาที่ตั้งใจที่ท่านทุ่มเทมา ก็เราก็ได้มีส่วนในบุญทุกบุญของท่านด้วยค่ะ
ผมและครอบครัวก็ได้ร่วมบุญเป็นเจ้าภาพ ร่วมกันนะครับในการทอดผ้าป่าวันนี้ แน่นอนครับ สร้างความปลื้มปิติ เพราะว่าเรารู้ว่าปัจจัยที่เราได้ร่วมบุญลงไปเนี่ยไปสร้างประโยชน์อะไรบ้าง คนหลายๆคนจะไม่ค่อยเข้าใจมักจะพูดว่าทำไมชอบทำบุญกับวัด จริงๆแล้วการทำบุญกับวัด เพื่อสร้างคนดีให้กับสังคมให้กับประเทศให้กับโลกเนี่ย มันจะช่วยโลกอีกเยอะเลย เพราะว่า พระพุทธศาสนา วิชาธรรมกาย มีวัตถุประสงค์ในการสร้างคนดี เมื่อคนดีในครอบครัวดีในสังคมดีในประเทศดี ทุกๆประเทศดี คุณลองคิดว่าค่าใช้จ่ายทางด้าน ตำรวจ ทางด้านการปกครอง ทางด้านทหารอัยการศาลเรือนจำ สิ่งเหล่านี้มันจะลดลงไปลดลงไปลดลงไป นี่คือการสร้างคนดีคือการแก้ปัญหาของโลกอย่างแท้จริง เพราะฉะนั้นผมและครอบครัวเข้าวัดมาหลายสิบปีอย่างที่ว่านะครับเห็นความสำคัญในการ เผยแผ่พระพุทธศาสนาวิชาธรรมกายไปทั่วโลก เพื่อสร้างคนดีอย่างที่ผมพูดมาแล้ว ถ้า ทุกคนเป็นคนดีนะครับโลกนี้จะมีความสุข จะไม่เกิดสงครามจะไม่เกิดความขัดแย้ง ทุกคนจะอยู่กันอย่างพี่อย่างน้อง แน่นอนถ้าถือศีลได้ด้วยเขาก็จะมีสุขภาพดีค่าใช้จ่ายทางด้านการรักษาพยาบาลก็จะลดลงไปอีก นะครับเพราะฉะนั้นก็อยากเชิญชวนนะครับ ถ้าใครเข้าใจถึงวัตถุประสงค์ของการเผยแผ่พระพุทธศาสนาและวิชาธรรมกายไปทั่วโลกอย่างแท้จริงอย่างที่ต้นเหตุ ของปัญหาของโลกเนี่ยนะครับเชิญนะครับมาร่วมกันทำบุญทำที่ไหนก็ได้ที่คุณสะดวกที่คุณสบายใจนะครับขอบคุณครับ